สวัสดีครับผมลุงหลอด FC วันนี้พามาดูหน่อไม้หวานนะครับผม หน่อใหญ่มากนะครับผมดกมากเลยนะครับผมออกทั้งปีทั้งชาตินะครับโอ้โห ถ้ารดน้ำมันออกตลอดเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ หน่อมีแต่หน่อใหญ่ๆนะครับผม ดูครับนี่ก็หน่อนี่ก็หน่อ นี่ก็หน่อใหญ่ครับหลบนี่ ใหญ่มากเลยนะครับ ทางนู้นก็มีแต่หน่อใหญ่ๆนะครับ กำลังขึ้นก็มีเพียบเลยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ ไม่คิด พ่อคมนะครับข้างบ้านยาเลิศนะครับลุงหลอดมาเห็นหน่อมันสวยครับ โอ้โหกินไม่หมดหรอกครับกอเดียวก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว สุดยอดจริงๆเลยนะครับ น่าไปปลูกมากเลยนะครับ <laughs> เห็นหน่อแล้วหุ่มนะครับหมั่นไส้นะครับผมน่าสับมากเลยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ